ครับพี่น้องสวัสดีครับ พ่อเด่นซื้อเปมา ซื้อเปมาว่าจะมาให้ น้องตั้งเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นปลูกคุณยายเพิ่น ไปจะปลูกผูกเปแขนนอนเล่นน่ะนะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นได้สิเอาไปแล้ว แม่
ฮะ
เสร็จเนาะกินแล้วบ่
ยังสิไปซื้อยามาให้ตั้งก่อน
มันเป็นหยัง
โอ้ยมันไข้ฮ้อนในปากมันเปื่อยเบิดมากระดันขามันบวม
เออ บ่
อืม
โอ้กระดันขาบวม
เออขาข้างนึงผัดเปื่อยขาเบื้องนึงผัดบวม
โอ้เก็บหลายทางกัน
ยังว่าเซ็ตตัวให้มันบางทีนี่ได้ไหม
อ๋อ เอาคอยซื้อนี่มาไว้มัน เปเปไว้แต่แขนนอนเล่น
นี่ยัง อืมมันอันยังว่าสิให้มันลงไปนอนพุ่นสิไปซีดเบสให้มันไปนอนห่มอยู่ในนี่มันแออัด
ไปซิดไปใส่
เด้หนองหันใต้โกโก้หันเด้โอโกไฮหันเด้ตรงลงไปนี่
น้องใดฮะ บ่ขยะนี่บ่
เออนี่นะนี่นะนี่นะตรงลงไปนี่นะ
โอ้เจ้าจะไปตอนไหน
แม่เฮ็ดกินให้มันกินจัดยาจัดหยังผู้เลยให้มันออกจากนี้แล้วมันจังให้มันอากาศเข้าหะนะ
เออเดี๋ยวเออ เออผมจะนำลงไปน่ะนะ
เสียเอาปีนี่นะเฮ้ไปให้มันแขนอยู่ในกุกว่า
เออ เออไปไป
อืม
วันนี้เพิ่นก็เอ๊ะ
แม่เฮ็ดกินน้ำมันแล้วก่อน แม่สิได้อันเฮ็ดกินเฮ็ดกินแล้วสิให้สิเอายาให้มันกินสิไปซื้อยาซะก่อนเดี๋ยวสิได้มาเฮ็ดนี่แม่ลวกไว้แล้วนี่นะ
เออเออ เออ เออหันหน้ามาพี่นะแม่
ฮะ
จะหันดากมาหันหน้ามาพุ่นไปนั่งทั้งพุ่นทั้งกับครูพุ่นเออมันจะเห็นเออเออนี่ล่ะ
แม่
ไปหันดากมาให้พอเด่นพอเด่นมันจะเห็น
เสร็จ แม่เซ็ตตัวแล้วของกี้เนี่ยมันแล้วมันก็ยังออกฮ้อนผมโตอยู่ไปเอาน้ำหมอเขาบอกอยู่ว่าถ้าผู้ใดไข้แห้งผู้น้อยผู้ใหญ่ก็อย่าอย่าลืมน้ำแข็ง
เออ เออ
อมน้ำแข็งเซ็ตเซ็ตโตเด้ให้มันเย็นเด้
เอามาให้ยังให้แข็ง อ๋อ
อืมให้มันอัน ลูกขนเฮานี่ให้มันได้ทุรูหั่นนะมันเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้
เออ
บ่เฮอฮ้อนให้
เออเออ
นั้นนั้นเพิ่นเว้าหมอรู้จักตอนไปเฝ้าอีตาสำเนี่ยโคตรรู้จักปานหมอ
เออแต่ตอนน้อยๆข้อยก็เคยเป็นอยู่กระดันขาไข่
ไข่
เออกระดันขาไข่
อยู่บ่อยู่กับไข่ได้มันบ่ได้เป็นหยังเลยมันบ่ได้กินหยังบ่ได้เป็นหยังได้อยู่บ่อยู่กับไข่ไข่ขึ้นจังหีบนี่
อ่า ส่วน เออส่วนหลายมันสิเป็นอั่นช่วงเราย่างดู๋มันสิเป็น
มันบ่ค่อยได้ย่างได้ไปก้านกับแม่ได้ไป มันตั้งไข่บวมขึ้นหรือโอโปะขึ้นเลยอะนะ
เออนี่มันสิเป็นอยู่นี่
หรือว่าอันมันย่างแล้วอยู่ในเฮือนในซ่านแล้วพิษล็อกบ่ไปสินะอีเรื่องว่าย่างรู้เนี่ยมันก็บ่ค่อยได้ย่างดอกมามามาไข่แห้งตอนไปย่างรีวิวนี่นะเมื่อวานนี่นะตากแดดนี่นะ
นั่นล่ะกระเด็นกระดันขาไข่มันสิเป็นแต่ผู้เคยเป็น
เออมันมันมันเคยบุมันมันมันเคยไข้ได้
มันสิ ผู้เคยเป็นสิเป็นเออ
มันแต่ว่ามากระดังขาจากมันเคยบ่เคยมันเคยไข้นี่เกือบตายจนปากแข็ง
เออ เออ
ยายเว้าหั่น
มันสิลุกย่างได้อยู่บ่ล่ะน่ะ เอายานวด
จักมันวินนี่แม่สิไปซื้อยาเขียวใบโพมาให้มันกินมันฮ้อนทางในนำ
เอายาใส่ ว่าสิไปซีเบียสมันสิไปได้อยู่บ่มันสิไปนอน
เออให้มันไปนอนอยู่พุ้นน่ะนะให้มันไปนอนเย็นน่ะนะอยู่นี่มันแออัด
นั่นล่ะ มันสิไปได้อยู่บ่ แล้วมันสิไปได้อยู่บ่
ได้ มันย่างไป
เออ
แค่ใกล้ๆนี่
อ๋อ
อยู่ในนี่นะโกโก้ให้นี่นะ
เดี๋ยวนี้มันตื่นไปอยู่นี่ มันตื่นไปสิไปถามข่าวมัน
ลองเข้าไปเบิ่งเด้มันลองเข้าไปมันตื่นดาราทั้งคืนมัน
เออ
เว้ากันอยู่บางกี้เนี่ยมันก็สินั้นมันออกฮ้อนเป็นโตมันเอาผ้า
เป็นจังได เออลองเปไหมมึงดูไปแขนเล่นคอยแขนนอนเล่นมึงดู
อืมจะให้ไปอัน
ได้ล่ะ อยู่ในมุ้งคุณบ่ตั้ง
ถามอาการขึ้นล่ะ
ตั้งเป็นจังไดฮะตั้งเป็นจังไดวะเป็นหยังก่อนเนี่ยเป็น
มัน
ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นจังไดก่อน
ไข่มากระดัน
กระดันขาไข่บ่
และมากระดันอันมากระดันคาบวมสามมื้อแล้วมันมาย่างมื้อนั่นอย่างนี้
โอ้เจ้า
ย่างวานนี่มันก็เลย
ต้องลองเอายานวดขาให้มันนำเด้อเด้อแม่เด้อ
ฮะ
เอายานวดขาให้มันนำเด้อ
เออสินวดอยู่
นวดขั้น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 ให้มันเข้ากันกับยาเอานอนซะนอนพักซะบ่เล่นบ่กวนดอก
มันฮ้อน มันเป็นมันมันหนักขึ้นนี่มันจังบอก
เออเออเจ้าก็รัก
แต่ปกติมันสั่นใดสั่นหนึ่งมันบ่บอกได้บักอะไร
เออเบิ่งกันเอารักษากันเอาคันบ่ไข้ดีก็ยังบอกผม
อืมมันหนักอีหลีเบิ่งมัน
คันบ่ไข้ดีสิพาไปหาหมอ
เบิ่งก็สิว่าหนักในโซมกูขึ้นมาเอ้าบักอันนี้คือ
เออ
เฮ้
เออเออ
มันค้างอะนะ
เบิ่งกันเอาคันบ่อันนั้น
แล้วปเข้าไปบายเบิ่งป้าปานไฟ
เออคันบ่อันไข้ก็จังบอกผมไปหาพาไปหาหมอ
อืมสิไปซื้อยาละบัดนี้นะสิไปซื้อยาให้มันยา
เออ เจ้า
เดี๋ยวไปโพมันไม่ไง
ซื้อยาหยังก่อน
ยาเขียวใบโพมันฮ้อนในเพราะมันกินน้ำแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมันน้ำนี่ไงนะสิไปเลยนี่นะ
สิเข้าไปตอนใด ไปไปเข้าไป
ไปเลยนี่
ขี่รถน้ำกล
อืมมา
คุณแม่จันลาเพิ่นก็จะไปซื้อยาให้น้องตั้งเนาะพี่น้องเนาะตามคุณแม่จันลาไปไปซื้อยาให้น้องตั้งเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีบอกใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยคือบ่ใส่คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยมันสีดำว่าซั่นมันว่าเจ้าไปซื้อเฮียนไผวะ
อันอยากซื้อนวดเจ็บบ่มา
อ๋อเฮียนแม่คิดวะ
เออซื้อยาที่มันคือนะมันไข้เจ็บนี่
เออ
คือคือมันเศร้าคือว่ายาพารามันถึงซื้อมาแล้วเป็นเป็นของที่ตัวให้ยังบ่เบิดนะ
เออ
คือแล้วแก้วคือบ่เบิดนะ
เออครับพี่น้องแม่จะลามันจะไปซื้อยาให้ผัวมันกินเนาะเออมันบ่ไข้บ่ดีจังใดจังบอกข่อยเด้อ
เออจังสิไปบอก
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
นะ
ครับผมสวัสดีครับ